เอาล่ะทุกคนผมว่าวันนี้ที่ทุกคนรอคอยก็น่าจะมาถึงกันแล้วและนี่คือวันที่ตำนานดาบและคทาตอนใหม่ออกเว้ยเฮ้ยคือเอาจริงๆตอนใหม่เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ตอนที่ สี่สิบหกอ่ะมันเหมือนเป็นตอนที่ สี่สิบห้าจุดสองซะมากกว่าแต่ต่อให้มันมีจุดสองหรือจุดสามจุดสี่อะไรก็ไม่เป็นไรเพราะขอแค่ให้มังงะมันมีตอนต่อให้เราก็เพียงพอเพราะงั้นในวันนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงผมเอามันมาสปอยให้คนดูได้รับชมกันแบบจุใจแน่นอนและถ้าพร้อมดูกันแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยและถ้าใครรู้สึกว่าว่างๆอยากจะหาหนังสือหรือว่าอ่านนิยายแล้วก็ผมแนะนำเรื่องนี้เลยขอลองเล่นเพื่อนต้องขอบอกเลยว่านักเขียนนิยายเรื่องนี้เนี่ยไฟแรงมากๆแถมช่วงนี้กำลังเป็นกระแสด้วยต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องในนิยายเนี่ยโคตรเจ้มจนเลยล่ะเพราะงั้นถ้าใครอยากจะอ่านก็ลองไปอ่านได้ที่เว็บ Realize แล้วช่องทางการชำระเงินเนี่ยโคตรจะง่ายเพราะงั้นเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ใต้ล่างใต้คลิปเลยต้องแอบบอกเลยว่านิยายเรื่องนี้ราคาไม่แพงนะบอกไว้ก่อนเพราะงั้นอย่าลืมมาเป็นครอบครัวโนสุกับพวกเรากันนะหลังจากที่ตัวพระเอกเราใช้ฟูลเบิร์ดฟาดเข้าไปเมืองแทบพังต้องบอกเลยว่าเบื้องหน้าของพระเอกเนี่ยไม่เหลือเลยแม้แต่ซากตัวของลีอาน่ากับตัวของคิคินี่คืออึ้งไปแล้วแต่ว่าตัวของวิวกลับล้มพึบลงไปอาชีพหายแล้วพระเอกกูล่วงทางฝั่งอาเจตัวร้ายก็คือหลบได้ครับผมไม่โดนอะไรเลยแต่ตัวของเจ๊แกเนี่ยก็อึ้งอยู่นะเมื่อกี้มันมันทำอะไรลงไปวะ นี่ตัวของแกเป็นอะไรกันแน่ในจังหวะที่อาเจกำลังอึ้งอยู่โซ่ที่รัดตัวของลีอาน่ามันก็เริ่มคลายออกตัวของเธอในตอนนี้ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าตัวของเธอจะมามัวอยู่แบบนี้ไม่ได้ขยับสิเคลื่อนไหวสิตัวของฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเพราะว่าตัวของฉันเป็นอัศวินจากบ้านสายฟ้าและจะไม่มีวันยอมแพ้ให้กับสิ่งใดตัวของเลียน่าพุ่งเข้าไปขนาบข้างและตัวของเธอก็ใช้เวทมนต์ชาร์จแล้วก็ฟันเข้าไปใส่ตัวของอาเจคนนั้นแต่ตัวของอาเจก็กำคาถากะว่าจะแทงตัวของเลียน่าแต่ตัวของเธอก็ไม่ได้กะจะทำร้ายตัวของเลียน่าแต่ใช้ระเบิดควันเพื่อหนีออกมาต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยมันหนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยฉันจะให้พวกแกชดใช้ในสิ่งที่แกทำลงไปให้หมดถ้าเกิดเจอกันครั้งต่อไปแล้วก็พวกแกตายแน่ในตอนนี้ตัวของเลียน่าก็กำลังสงสัยว่าตัวของเธอเนี่ยโดนคาถาของฉันไปแล้วมันรอดเหรอวะและที่สำคัญอาเจคนนั้นมาเป็นใครวะอยากรู้จริงๆทางฝั่งของฟินที่มองดูเหตุการณ์อยู่อย่างห่างๆและห่วงๆตัวของเขาก็บอกว่าแหมแหมยังอีกไกลเลยนะเนี่ยกว่าจะเจอต้นกำเนิดของตัวเองนะวิวแต่ไม่เป็นไรนี่นะเพิ่งเริ่มต้นนะพอเรื่องราวทุกอย่างจบลงผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ถูกส่งมาที่ห้องพยาบาลทางเลียน่าก็ถามกับวิวเลยจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานได้อะเปล่าเมื่อคืนตัวเองทำอะไรเขาอะเออไม่ใช่มันมันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งเอาจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วิวใช้พลังไปตัวของวิวจำอะไรไม่ได้เลยครับผมแต่ตอนที่ตัวของเขาโดนคาถาหุ่นเชิดเนี่ยเขาก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างและไม่แน่คนคนนั้นอาจจะมีอะไรเชื่อมโยงกับวิสก็ได้ทางฝั่งอาเจพิธีกรก็มาเรียกให้ทั้งสองคนเนี่ยตามพวกเขาไปซึ่งสถานการณ์ของเอมม่าตอนนี้เนี่ยตัวของเธอได้รับบาดเจ็บร้ายแรงมากแต่ว่าอาการดอกไม้กินของเธอเนี่ยมันหนักกว่าอาการบาดเจ็บที่เธอได้รับซะอีกและถึงแม้จะใช้เวทมนต์ของเอลรักษาตัวของเธอแล้วแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าตัวของเธอจะกลับมาเป็นปกติแต่นั่นก็ไม่ใช่ข่าวร้ายหรอกนะเพราะว่าตัวของเธอน่ะยังมีชีวิตอยู่และก็ค่อยๆฟื้นตัวจากการรักษาของเผ่าเอลแล้วพอพวกเธอทั้งสองคนเลยคนที่ถูกจับเป็นหุ่นเชิดถึงได้เป็นอิสระแต่ว่าตัวของพวกเขาก็ต้องรักษาตัวอีกนานมากเลยจนกว่าตัวของพวกเขาจะหายดีทาเลียน่าก็ถามเจพิธีกรไปเลยว่ารู้ใช่ไหมคะว่าคนที่มาโจมตีพวกเราเนี่ยเป็นใครอ่ะและตัวของคุณรู้จักเบอร์เซลมัสซิกมากแค่ไหนมาผมจะอธิบายเบอร์เซลมัสให้มันแบบเข้าใจง่ายที่สุดละกันคือไอ้กลุ่มเบอร์เซลมัสเนี่ยคือกลุ่มที่ใช้คาถาต้องห้ามแล้วตัวของพวกมันเนี่ยพยายามยึดเมืองทางตะวันตกด้วยแต่ว่าตัวของพวกมันก็ถูกกำจัดอย่างรวดเร็วข้อหาที่ทำให้เมืองตกอยู่ในความโกลาหลตัวของพวกมันก็เลยถูกประหารชีวิตเรียบเลยส่วนไอ้คาถาหุ่นเชิดเนี่ยตัวของอาเจพิธีกรก็บอกว่ามันเป็นคาถาที่ใหม่มากสำหรับตัวของเธอเพราะงั้นเราไม่รู้เลยว่าคนที่โดนคาถาหุ่นเชิดเนี่ยมีกี่คนหรือว่ามีมากน้อยแค่ไหนในหอคอยเพราะงั้นตัวของพวกเธอต้องระวังตัวให้มากเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่าตัวของพวกหุ่นเชิดจะซุ่มโจมตีหรือว่าอยู่ที่ไหนบ้างวิวก็ถามไปว่าคนที่มาโจมตีพวกเราเนี่ยสันนิษฐานได้ไหมว่ามาจากบ้านมืดแต่อาเจพิธีกรก็ปัดตกไปนะว่าแบบเอ้ยมันไม่น่าหรอกเพราะคนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากบ้านมืดนะมาจากบ้านอื่นหมดเลยแต่ก็ไม่แน่หรอกไอ้พวกคนทรยศอาจจะแอบซ่อนอยู่ในหอคอยก็เป็นได้หรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นช่างเถอะช่างเถอะเอาเป็นว่าไปเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่านะเด็กๆนะเพราะว่าภารกิจที่มอบให้เนี่ยมันคือภารกิจสอดแนมไม่ใช่ภารกิจสู้กันกลางเมืองนะไอชิบหายแต่พวกมึงเล่นสู้กันกลางเมืองขนาดนี้ให้กูลงโทษยังไงดีเฮ้อเออเอออาจารย์ครับผมขอโทษอย่าหักคะแนนกูเลยแค่นี้คะแนนกูก็ไม่เหลือแล้วในตอนนี้หัวหน้าบ้านลมเนี่ยก็มาหาแล้วก็มาเยี่ยมตัวของเอ็มมาที่โดนโจมตีตัวของเขาก็ถามวิวไปว่าไหนบอกเหตุการณ์เดียนซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดียนอยากจะรู้แต่ก่อนตัวของวิวจะได้พูดไปตัวของอาเจพิธีกรเนี่ยก็ใช้โทรจิตบอกมาว่าห้ามพูดเด็ดขาดนะว่าแต่ test test ฮัลโหลได้ยินอ้าเปล่าได้ยินเสียงเขาอ้าเปล่าตัวเองซึ่งวิวกับเลียนาก็ได้ยินเสียงตัวของอาเจพิธีกรชัดเจ๋วมากๆชัดอย่างกับว่ามีคนมากระซิบข้างหูอย่างนั้นแหละพูดถึงแล้วมีคนมากระซิบข้างหูนี่มันก็ขนลุกเหมือนกันนะอ่ะพอได้ยินชัดแบบนี้อาเจแกก็พูดต่อเลยว่าเราไม่รู้หรอกว่ามีใครถูกควบคุมอยู่บ้างเพราะงั้นแล้วศัตรูอาจจะมีหูมีตาอยู่ทุกที่ก็ได้ตัวของฉันอยากจะให้พวกเธอคิดว่าคนที่เข้ามาหาตัวของพวกเธอเนี่ยอาจจะมาปองร้ายเอาชีวิตตัวของพวกเธออย่าลดการ์ดลงแม้แต่นิดเดียวให้คิดเอาไว้ว่าคนที่เข้ามาหาตัวของพวกเธอเป็นศัตรูก่อนและค่อยคิดว่าเป็นมิตรและตัวของอาเจพิธีกรก็รับหน้าที่ต่อมาเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ตัวของพวกเธอได้ฟังเองและตัวของอาเจพิธีกรก็พาสองคนนี้ไปหาตัวของเอ็มมา แต่ก่อนไปเจ๊แกก็บอกกับวิลเลียนาว่าให้อยู่ใกล้ๆลูกพี่เซโอแล้วก็ตัวของผู้ช่วยเอาไว้นะเพราะตัวของพวกเขาเนี่ยจะปกป้องพวกเธอได้ทางวิลเลียนาก็รู้เลยว่าที่เธอสื่อหมายถึงอะไรเพราะว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์และก็เป็นเหมือนระเบียบของโลกใบนี้เป็นเหมือนสิ่งค้ำจุนจิตใจให้ตัวของพวกเราเนี่ยคอยเฉลิมฉลองและก็ไว้วางใจในสัญลักษณ์อันนี้แต่ณบัดนี้หอคอยนั้นไม่ปลอดภัยแถมยังมีคนทรยศอยู่ทุกที่ต่อให้จะเป็นบ้านสายฟ้าของลูกพี่เซโอเราก็ไม่มีใครไว้ใจได้จนกว่าตัวของเราจะเจอหุ่นเชิดและคนทรยศความไม่ไว้วางใจและความแตกแยกจะเกิดขึ้นในหอคอยแน่นอนและถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นหอคอยอาจจะพังลงมาเลยก็ได้เลียน่าก็บอกกับวิลไปเลยว่านี่น่ะอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากเลยนะเพราะตัวของพวกเราเนี่ยไว้ใจใครในหอคอยไม่ได้เลยแต่ตัวของวิลก็บอกกับเลียน่าไปว่าเราไว้ใจได้อยู่นะอย่าลืมสิเลียน่าว่าตัวของพวกเรายังมีเพื่อนๆอยู่นะใช่ยังมีน้องคอเลตด้วยแล้วน้องคอเลตน่ารักมากขอบคุณครับเอาจริงๆป้าช็อตเนี้ยถ้าใครอวยคู่วิลกับเลียน่านะกูบอกเลยฟินตาแตกแต่ความสนุกอยู่ได้ไม่นานเพราะคุณผู้ช่วยมาหาและบอกว่าพวกมึงไปทำอะไรมาเมื่อคืนฮะอ่าท่านกิลฟอร์ดมามาทำอะไรที่นี่ครับอ๋อพอดีว่าอาเจพิธีกรเรียกให้ตัวของฉันมารับพวกเธอสองคนที่ไปดื่มหนักเมื่อคืนมายังไงล่ะและฉันก็หวังว่าตัวของพวกแกจะหาข้อแก้ตัวดีๆเอาไว้นะเพราะพายุลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้ามาตัวของพวกมึงแล้วชิบหายแล้วทีนี้แก้ศูนย์แก้รอกันเป็นว่าเล่นเลยมึงในตอนนี้ทางฝั่งของเอลฟี่ก็มาหาตัวของอารอนขอโทษนะท่านอารอนพอดีฉันมีเรื่องจะถามนิดๆหน่อยๆนะตัวของคุณอยากจะทำลายหอคอยอย่างนั้นเหรอและดูมาเกียเวนเด้แห่งแสงผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต้องมาเผชิญหน้ากับมาเกียเวนเด้แห่งน้ำแข็งเอลฟี่โอ้โหชิบหายแล้วงานนี้กูจะได้เจอศึกมาเกียเวนเด้ตีกันอีกรอบไหมเนี่ยและดูสายตาที่ตัวของอารอนมองเอลฟี่นี่มันสายตาอาฆาตมึงจ้องจะฆ่ากันเลยนะน่ะโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับตอนที่ สี่สิบห้าจุดสอง ของตำนานดาบและคทาแห่งวิกตอเรียก็เอาจริงๆไม่เกินคาดเท่าไหร่เพราะว่าวันที่สิบเนี่ยเป็นวันที่มันลงตำนานดาบและคทาตอนใหม่เมื่อเดือนที่แล้วซึ่งในไลฟ์เนี่ยผมก็เดาๆเอาไว้ว่ามันก็น่าจะประมาณนี้แหละวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยแหละมันก็น่าจะลงตอนใหม่และมันก็เป็นจริงซะด้วยเพราะงั้นแล้ววันที่ผมอัดอยู่นี้คือวันที่สิบและมันก็เป็นวันแรกที่ตัวของดาบและคทามันลงมาพอดีแม่สปิริตของผมนี่มันก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือลงปุ๊บกูอัดปัดเลยแต่มันอดใจไม่ได้จริงๆนะเรื่องนี้แม่งโคตรมันโคตรสนุกอ่ะคือถ้าเราไม่อ่านตอนต่อตอนนี่คือแบบไม่ได้ว่ะเสียดายอะไรเงี้ยเพราะงั้นแล้วเพื่อเห็นแก่สปิริตของผมผมฝากคนดูทุกคนด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ให้กับผมด้วยนะ เพราะถ้าคลิปนี้ได้ไลค์ถึง สองพัน ไลค์แล้วก็ผมลงเรื่องนายโดดเดี่ยวให้เลยวันอาทิตย์เนี้ยผมรู้นะว่าใครที่รอมังงะนายโดดเดี่ยวอยู่และอยากจะดูเนี่ยแล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ให้รัวๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมาถึง สองพัน ไลค์ปุ๊บผมลงให้เลยรอบนี้ไม่บิดแน่นอนเพราะผมกำลังทำคลิปอยู่แล้วก็ปั่นคลิปให้คนดูดูกันแบบ non stop โอเคยังไงคลิปนี้ก็ไม่น่าถึงสิบนาทีหรอกแต่ว่าก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าตอนใหม่มันมาผมจะรีบอัดแล้วลงให้คนดูได้ดูกันแบบทันไวทันใจเลยนะโอเคยังไงวันนี้ก็ได้เวลาไปนอนแล้ว see you good night ครับผมไปนอนละ bye bye เจอกันจ้าฝันดีนะครับผม
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you come?